สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับ
พลอยครับ
ครับผม
ก็กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งหนึ่งแล้วครับแต่ว่าก่อนอื่นกี่โมงแล้วครับพลอยอ้าว
อืม โอ้โห
นะเอาพลอยก็มีเหมือนกันนี่ครับเนี่ย
เอามีสิครับ
อ่าในเมื่อเรามี smartwatch
ครับผม
สองรุ่นที่น่าสนใจแล้ว เราจะรอช้าอยู่ใยแล้วครับพลอย
จัดไปเลย
จัดมา preview ในรายการเราเลยดีกว่ากับ
ครับผม
Moto สามร้อยหกสิบ ครับ
lg G Watch R ครับ
อ่า
กลับมาดูที่ดีไซน์ก่อน
โอเคครับ
นะครับผม lg G Watch R เนี่ยจะเห็นได้ว่าวัสดุค่อนข้างแข็งแรง
อือฮึ
นะครับ ตัวเรือนเนี่ยตรงหน้าปัดเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีตัวเลขบอกวินาทีนาทีนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์
อืม
แล้วก็แถบทองทองเนี่ยสำหรับแตะชาร์จแบต
อืม
นะครับผม ส่วนสายเนี่ยเป็นสายหนังอย่างดี รวมถึงเปลี่ยนสายได้ด้วย
อ่า
Moto มีหรือเปล่าครับเนี่ย
อย่าอย่าคิดว่า G Watch R จะทำได้อย่างเดียวครับ
ครับผม
Moto สามร้อยหกสิบ ของผมก็สามารถเปลี่ยนสายได้เช่นกัน
อ่า
นอกจากนั้นเนี่ยสายหนังของ Moto สามร้อยหกสิบ เนี่ยยังมาพร้อมผู้ผลิตชื่อดังด้วยเป็นสายของ
ครับผม
Halloween ครับ
อะอะไรนะครับ
Halloween ครับน่า
อือหือ
เชื่อว่าสาวๆหลายคนอาจจะรู้จักชื่อนี้อ่าเพราะเขาเป็นผู้ผลิตหนังแบบกระเป๋า
รู้จักครับ ครับผม
ชื่อดังพอสมควรเลย
ครับผม
และนอกจากนั้นครับมาดูที่ดีไซน์กัน
อ่า
ดีไซน์ของ Moto สามร้อยหกสิบ มาพร้อมหน้าปัดทรงกลมครับ
อ๋อ
บนหน้าปัดเนี่ยไม่มีการเขียนตัวเลขใดๆเหมือน G Watch R
เรียบเนียนมาเลย
อ่าเป็นแบบสายปริ้ง
ครับผม
ตัวเรือนนาฬิกาทำมาจากสแตนเลส
โอ
อ่ามีคุณสมบัติก็คือเป็นสนิมค่อนข้างยาก
้ อืม
เพราะว่าหลายๆคนใช้งานผ่านน้ำอะไรนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ และเม็ดมะยมก็เป็นสแตนเลสเหมือนกัน
อืม
อ่าเป็นไงล่ะครับ เจ๋งไหมล่ะ Moto สามร้อยหกสิบของผม
ครับผม
แล้วสเปคของ G Watch R ล่ะครับ จะว่ายังไง
G Watch R เนี่ย หน้าปัดเนี่ยมาพร้อมขนาด หนึ่งจุดสาม นิ้ว
อืม
นะครับ ชนิดหน้าจอเนี่ยเป็น โอ แอล อี ดี
อือฮึ
ความละเอียด สามร้อยยี่สิบ คูณ สามร้อยยี่สิบ พิกเซล
อืม
ก็ถือว่าละเอียดละสำหรับนาฬิกานะครับ
อือฮึ
นะครับ ขับเคลื่อนด้วย ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon สี่ร้อย
อือฮึ
หนึ่งจุดสอง กิก RAM ห้าร้อยสิบสอง เมกะไบต์ หน่วยความจำภายในเนี่ย สี่กิก
อือฮึ
นะครับ แบตเตอรี่ สี่ร้อยสิบ มิลลิแอมป์
โอ้โห
ส่วนด้านหลังของ lg G Watch R เนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าติดตั้งเซ็นเซอร์มาให้
อือฮึ
สำหรับวัดต่างๆ การเดินชีพจรอะไรต่างๆรวมถึงจะเห็นว่าแถบทองทองเนี่ย
อืม
จะสามารถเอาไว้เป็นเหมือนกับว่าเป็นที่ชาร์จ
อืม
เข้ากับแป้นชาร์จ
ก็คือเป็นอุปกรณ์ภายในกล่อง
ใช่ครับ
อ่าอย่าอย่าอย่าเพิ่งคิดว่า lg G Watch R จะมีคนเดียวครับ
ครับผม
Moto สามร้อยหกสิบของผมก็มีเหมือนกันเพียงแต่ว่า
อ่า จัดมาให้เหมือนกัน
ด้านหลังเนี่ยเขาซ่อนเซ็นเซอร์ไว้ข้างใต้ฝาหลัง
ครับ อ๋อ
อ่าทำให้ดูเสมือนว่าไม่มี
อืม
แต่จริงๆแล้วด้านหลังของ Moto เนี่ยมีเซ็นเซอร์เหมือนกันครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่ไว้ตรวจวัดชีพจรการเต้นของหัวใจอ่าก็เรียกได้ว่ามีเหมือนกันนะ
ครับผม จัดมาให้เหมือนกัน
อ่า
ครับผม
Moto สามร้อยหกสิบ ครับ มาพร้อมหน้าปัดทรงกลมขนาด หนึ่งจุดห้าหก นิ้ว
อืม
เรียกได้ว่ากว้างกว่าเห็นๆครับ
อ่า
ความละเอียดครับ ถึงแม้จะน้อยนิด สามร้อยยี่สิบคูณสองร้อยเก้าสิบ พิกเซล
อ๋อ
พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดีก็ทำให้ความละเอียดนั้นไม่มีผลใดๆครับ
อืม ครับผม
ขับเคลื่อนด้วย ซี พี ยู ที ไอ OMAP รหัส สามหกสามศูนย์ ความเร็ว หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ครับ
โอ้
อ่านอกจากนั้นหน่วยความจำภายในครับ ยังมาให้มากถึง สี่ กิกพอๆกับ G Watch R อ่าแล้วก็แรมครับ
เท่ากัน อ่า
ห้าหนึ่งสอง เหมือนกัน
โอ้
แบตเตอรี่ครับ ขนาดความจุ สามร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์สามารถ standby การใช้งานได้สูงสุดถึง หนึ่ง วันครับ G Watch R ล่ะครับ
หนึ่งวันเหรอครับ
ใช่
ของผมสองวันครับ
โอ้โห มากกว่านิดเดียวเองครับ
วันหนึ่งนะครับ
ครับ ยังไงก็ต้องชาร์จแหละครับพลอยครับแหม
อ่าครับผม
แล้วก็ต่อจากนั้นครับ
อ่า
มีเอ่อเขาเรียกว่าคุณสมบัติในการกันน้ำครับ
โอ
เพราะเชื่อว่าใช้นาฬิกาก็ต้องโดนน้ำนิดหน่อย
้ ต้องโดนอยู่แล้วครับ ต้องมีล้างมืออยู่แล้ว
อ่า Moto สามร้อยสิบ มาพร้อมคุณสมบัติกันน้ำตามมาตรฐาน ไอ พี เอส หกสิบเจ็ด
เหมือนกันครับ
อ่า หรือ หรือพูดง่ายก็คือว่ากันน้ำลึกได้ หนึ่ง เมตร
ครับผม
นาน สามสิบ นาที
โอ้โห ไม่มีใครไปแช่มือในอ่างขนาดนั้นนะฮะ
อ่า เป็นไงล่ะครับ Moto ผมพอฟัดพอเหวี่ยงไหมล่ะ
พอๆกันครับ lg G Watch R เนี่ย อุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีแท่นชาร์จมาให้นะครับ รวมถึงสาย แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จไฟ
อ่า ส่วนฝั่งของ Moto สามร้อยหกสิบมาพร้อมกล่องทรงกลม
ครับผม อ่า
อ่า ดูแปลกตานิดนึง อุปกรณ์ในกล่องเขาก็คือจะมีแท่นชาร์จแบบไร้สายพร้อมกับ
ครับผม
อ่า ตัวอะแดปเตอร์พร้อมสายไมโคร
อ่า
ยู เอส บี เรียบร้อย ไม่ต้องไปเสียบให้วุ่นวาย เรียกได้ว่าเจ๋งเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ทีนี้เรามาดูกันที่จุดเด่นดีกว่าพลอย
ครับผม
จุดเด่นของ G วัน อาร์ เป็นยังไงครับ
lg G Watch R เนี่ยยังสามารถสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะฮะ
อ่าฮะ อ๋อ ก็คือเป็นเหมือนกับระบบสั่งการ Voice Command
ใช่ครับผม
ผ่าน Google Now
ทำได้หรือเปล่า
อ่า Moto สามร้อยหกสิบ ก็มีครับ
อ่า
ระบบ Voice Command ก็คือเป็นการสั่งการด้วยคำพูด
ครับผม
เช่นเราอยากให้เขาเล่นดนตรี
อ่า
บน Music แอป Music ของเราบนเครื่อง
อ่า
เราก็พูดว่า Play Music
เปิดเลย
อ่า ใช่ Google Now ก็จะสั่งการผ่านตัวแอปพลิเคชัน
อืม
ให้เล่นเพลง โดยที่เนื้อหาเพลงต่างๆ ก็จะมาโชว์บนหน้าปัดนาฬิกา
ไม่ต้องจับมือถือแล้วตอนนี้ครับผม
ใช่ เรียกว่าสะดวกสบาย นอกจากนั้นเนี่ย Voice Command เนี่ยยังใช้ค้นหาข้อมูลได้ด้วยนะครับ
อ่าง่ายดายเลย
ใช่เช่นเราอยากจะไปเที่ยวที่ไหนเราก็ถามได้เลยผ่านระบบ
ครับผม อืม
Voice Command Google Now
ครับผม
เรียกได้ว่าทั้งสองรุ่นก็มีเหมือนกัน
สะดวกสบายเลยนะครับ
อ่า
เพลย์มิวสิค
Just gonna stand there and watch me burn.
เพลย์มิวสิค สยามโฟน
รวมถึงนับก้าวเนี่ยบางทีคนชอบออกกำลังกายนะฮะก็สามารถขึ้นบอกได้เลยว่าเนี่ยเราเดินออกกำลังกายได้ขนาดไหนแล้ว
อืมอือหือ อืม
รวมถึงวัดชีพจรการเต้นของหัวใจเนี่ยก็ทำได้ด้วยเช่นกัน
อืมอย่าอย่าอย่าคิดว่าทำได้คนเดียวครับ
ครับผม
ด้วยความที่ Moto สามร้อยหกสิบ เป็น Android Wear เหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นเรื่องการวัดชีพจร วัดจำนวนก้าว
ครับผม
ระยะทาง หรือว่าแจ้งเตือนอีเมล เอส เอ็ม เอส
อืม
ไลน์ Facebook อะไรอย่างนี้ Moto สามร้อยหกสิบ ก็แจ้งได้เหมือนกัน
สำหรับคนชอบแชทก็เด้งขึ้นมาหมดเลย
ใช่ เรียกว่าอำนวยความสะดวก
ครับผม
แล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่า นอกนอกจากจะมีคุณสมบัติพื้นฐานที่เหมือนกันแล้วเนี่ย
อ่า
แต่ว่า Moto สามร้อยหกสิบ ผมเนี่ยมีคุณสมบัติที่เด่นกว่าแน่นอนครับ
ครับผม อ่า ยังไงครับยังไง
นั่นก็คือเขามีแอปพลิเคชันส่วนตัวครับ
อ๋อ
แอปพลิเคชันที่ใช้เชื่อมต่อระหว่างตัว Moto สามร้อยหกสิบ กับสมาร์ทโฟน
ครับผม
เป็นแอป Exclusive จริงที่มีคุณสมบัติก็คือสามารถเข้าไปปรับเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาอ่าอย่างในตัวอย่างเนี่ยผมมีรูปหน้าปัดนาฬิกาครับของเพื่อนผมคนหนึ่งในออฟฟิศ
ครับผม มีอะไรครับมีอะไรครับ ใครครับคนไหนฮะ
เรียกได้ว่าเขาหน้าตาเหมือนเจมส์จิอะครับ
โอ้
จิไหนไม่รู้นะครับ ไม่ใช่จิรายุแน่นอน
งั้นขอขอดูหน่อยครับขอดูขอดูหน้าหน่อย
นี่นี่นี่เลยครับ โอ้โห นอกจากนั้นเนี่ยครับ นอกจากจะเอารูปภาพของคนอื่นๆ
ครับผม
หรือว่าตัวเราเองเนี่ยมาเป็นพื้นหลังได้แล้ว
อ่า อ่า
ยังสามารถปรับเปลี่ยนเข็ม
อืม
สีของเข็มนาฬิกา รวมถึงภาพ background พื้นหลังได้ตามต้องการอีกด้วย
ครับผม
เรียกว่าเป็นแอป Exclusive จริงๆครับ ของ Moto สามร้อยหกสิบ
ของผมก็มีครับ
อ่า
ของผมเนี่ยสามารถเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาได้เท่าที่ผมนับเนี่ยประมาณเกือบสิบรูปแบบ
อ่าฮะ
ทั้งคลาสสิกทั้งแนวสปอร์ตหรือว่าพื้นหลังเป็นรูปวิวต่างๆก็เปลี่ยนได้
อือฮึ เอาก็เปลี่ยนได้เหมือนกันเหรอครับ
ครับผมมีให้เลือกเยอะเลย
อ๋อ แน่ มีคมด้วยว่าเลือกเยอะแต่ของผมเนี่ยต้องคมยิ่งกว่าครับ
ครับผม ผมยังไงครับ
เพราะ Moto สามร้อยหกสิบผมเนี่ยสามารถชาร์จแบตเตอรี่โดยระบบไร้สายได้
อื ม
อ่า
ของผมก็มีครับ
อ่า
ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยสายครับ
อ่ะแล้วมันเจ๋งยังไงอะครับ
ก็ต้องชาร์จด้วยสายอยู่แล้วนะครับ
เอาเอา
เพราะว่ายังไงเราก็ต้องไปวางไว้อยู่แล้ว
อะโธ อย่างนี้มันน่าขมไหมเนี่ยครับพลอย
ครับผมเพราะว่าไม่มีใครชาร์จไปใส่ไปอยู่แล้วครับคุณเฟิร์ส
เออ เอาเอาเป็นว่าไหนๆก็ทั้งยังไงทั้งสองรุ่นเนี่ยครับเขาก็คือ Android Wear
ครับผม ใช่
ฉะนั้นคุณสมบัติการใช้งานพื้นฐานต่างๆเนี่ยก็เหมือนกัน
คล้ายๆกัน
อ่า แล้วก็คงต้องอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานที่เลือกซื้อนะครับว่าชอบแบบไหน
ใช่ครับ ครับผม ใช่ว่าชอบดีไซน์แบบไหน
ดี อ่า
ครับผม
ดีไซน์แบบไหนแบบตอบโจทย์ได้มากกว่า
อย่างคุณเฟิร์สนี่ก็แนวหรู
ใช่ครับเพราะผมเป็นคนฮาลูฮาลาครับ
ครับผม อืมส่วนผมก็แนวสปอร์ต
แล้วจะปอดไปไหนอะครับ
ลุยๆหน่อยครับ
อันนี้สปอร์ตใจดีกทมป่ะครับพลอย
สปอร์ตครับ กทมครับกทม
อ๋อ
ครับผม
ทั้งสองรุ่นนี้ครับก็เป็น
อ่า
smartwatch ที่น่าจับตามองในช่วงนี้
น่าน่าใช้ครับถือว่าน่าใช้
แต่เสียดายครับที่ยังไม่ได้วางขายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นคุณเฟิร์ส
เออก็นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เอาเป็นว่าถ้าใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของลองพึ่งพาอากูดูครับ
ครับผม
อากูเกิลของเรานั่นเอง
พึ่งเขาอีกแล้ว
ใช่ ก็ลองไป search ดูว่าเราจะสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ที่ไหนบ้าง
ครับผม
แล้วก็สำหรับตอนนี้เนี่ยเราคงต้องไปแล้วล่ะครับพลอยแต่ก่อนจากกันครับ
ไปแล้วครับ
อย่าลืมกดติดตามเราใน YouTube Channel สยามโฟน
ใช่
รับรองว่าจะมีทั้ง preview ทั้งบรรยากาศงานรวมถึงข่าวสารอัปเดตต่างๆ ให้ได้ชมกันไม่อั้นเลย
ชมแบบ เอช ดี
ใช่ระดับเอชดีเลย
ครับผมครับผม
พร้อมอัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนใครด้วยไงอ่า
อ่า
ยังไงสุดท้ายนี้เราคงต้องไปจริงๆนะครับ
ไปแล้วครับ
ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับ
ไปแล้วครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ฮัลโหล Moto
โอเค Google โอเค Google
สบายดีไหมฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล